สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ เนาะ วันนี้จะมาเก็บมะนาวนะคะนี่ ค่ะมะนาว ป้าคำใสปลูกเองนะคะมะนาวนี่ เห็นไหมคะมะนาวนี่ค่ะ เต็มไปหมดค่ะเลยก็จะเก็บไปเนาะ เก็บไป จะว่าจะเอาไปขายนะคะไปห้อยขายเนาะ ก็ มันลูกใหญ่จริงๆนะคะเนี่ยเนี่ย เห็นไหมคะ เสียดายมันนะคะก็ ทั้งแจกทั้งแถมนะคะ เสียดายมัน ป้าคำใสก็ทำบีบน้ำมะนาวไม่เป็นซะด้วย นี่ค่ะ ลูกอู้ยเต็มไปหมดนี่ค่ะ นี่ค่ะ มะนาวทั้งหมดนะคะเนี่ย เพื่อนก็ไม่มาเนาะ เดี๋ยวลงไปเก็บทางโน้นนะคะ ไปทางไหนเนาะลงทางไหนเนาะ ลงตรงนี้แหละ ตรงต้นมะละกอนี่ค่ะ มะละกอก็ดกสุก แต่ก็ ลงตรงไหนเนาะ นี่แหละลงตรงนี้แหละ ตรงต้นมะละกอนี่แหละนะ <coughs> ก็ลงตรงนี้แหละค่ะ โอ้ย เอามาปลูกทำไมเนาะหน่อไม้นี่ ก็ตัดแล้วกลัวมันรกนะนะ นี่ค่ะ มะนาวนะคะ เดี๋ยวจะเอานั้นมาตัดเลยนี่ เก็บมะนาวก่อนนะคะ เสียดายมัน อืม เก็บให้ต้นมันเบาหน่อยค่ะ เสียดายมันเนาะ เอาไปล้างตีนล้างมือ ให้มันขาวสะอาดนะคะ เห็นไหมคะนี่มันนอนอยู่เลยนะคะเนี่ย มันลูกใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกเบิ่มเทิมเลยนะคะเนี่ย ลูกเล็กก็เอา ลูกใหญ่ก็เอาเนาะ เสียดายมันนะคะ มันหนัก จะมาเก็บทุกวันทุกวันนะคะเนี่ย น่ะ เห็นไหมคะ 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 นี่ค่ะ โอ้ย อือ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  โอ้ย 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 เต็มไปหมดนะคะเนี่ย นี่ค่ะ โอ้ย จะเอาแต่ลูกใหญ่ๆนี่แหละเนาะ นี่ค่ะ เป็นพวงเลยนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นพวงๆอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย ไม่มีเมล็ดเลยนะคะ มะนาวนี้มีแต่หนามเลย มะนาวเล็กแต่มันเป็นมะนาวใหญ่ มันเป็นลูกใหญ่กลายพันธุ์เลยค่ะ เนี่ย มันเป็นลูกเบิ่มเทิมเลยนะคะ ป้าคำใสยังแปลกใจเลย ว่าโอ้ทำไมมันลูกใหญ่แท้นะคะ ดกมากเลยนู่นกองเต็มหมดเลยค่ะ อันตัวที่มันนอนอยู่ดินนี่แหละป้าคำใสจะเก็บเอาก่อน นะคะ เพราะว่ามัน อ่า นี่ เต็มไปหมดเลยค่ะ อยู่ในดินก็ยังเป็นนะคะ นู่นค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ คือมันมันหนัก มันหนักแล้วมันล่ม มันรับน้ำหนักไม่ไหว โอ้ย นี่ค่ะ เนี่ย มันรับไม่ไหวต้นมันอะ โอ้ย เก็บสักห้าหกวันนี่ก็ ไม่หมดนะคะ หนักเกิน วันนี้เอาแค่นี้ก่อน จะเก็บทุกวันทุกวันนะคะ โอ้ย ทำไมหนักแท้ นี่ค่ะ ต้นมันนะคะ ป้าคำใสเอากิ่งมันมาปลูกนะคะ พอแล้วไม่ไม่เก็บอีกแล้วนะคะ เพราะว่า วันนี้จะ มีคนซื้อไหม มีวัวด้วย คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่องป้าคำใสกกอกค่ะ